หลักสูตรแพทย์เราเนี่ยจะเป็นแพทย์นักวิจัยนะครับ แล้วก็เรียน 7 ปี เราก็ดีไซน์หลักสูตรให้ ตอบโจทย์กับสังคมแพทย์เป็นแพทย์ที่ทันสมัยนะครับ
ครับ
เราเรียกว่า CRA DOCTOR จะเป็นหลักสูตรที่ได้ 2 ปริญญา
หมายถึงใน7 ปีนี้
ใน 7 ปีกับหมอ
คือ engineer กับหมอ
ใช่
ทำงานร่วมกันก็จะลำบากหน่อย
ครับ เราก็เอาสองศาสตร์นี้มารวมกัน
กลายเป็นอยู่ในคนคนเดียว
กลายเป็นคนคนเดียวกันวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์คือเราเป็นผู้ให้
ฮะ
ผู้ให้นี่คือตามพระปณิธานผู้พัฒนานะฮะแล้วก็ผู้รักษาแห่งอนาคตการ
ครับ
ส่งเสริมป้องกันโรคมากกว่าการรักษาเนี่ยอันนี้มาแน่นอน
ครับ เข้ามาแล้วจะได้เรียนรู้อะไรครับอาจารย์ครับเชิญครับ
ของสวัสดีนะครับท่าน ผู้เข้าร่วมประชุมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ของคณะแพทยศาสตร์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์เนี่ย
ครับ
เราเลยมี หลักสูตรปริญญาตรี2หลักสูตรนะฮะหลักสูตรแรกเป็นหลักสูตรแพทยศาสตร์หลักสูตรใหม่นะครับ เป็นหลักสูตรแพทย์7ปีนะครับเป็นหลักสูตรแพทย์7ปีนะฮะย้ำว่า7
ทำไมต้องเรียนนานขนาดนั้นครับอาจารย์ครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นหลักสูตรแรก
แค่6 ปีน้องก็บอกว่าโอ้โหเรียนจนกระทั่งเพื่อนทำงานไปหมดแล้ว
ที่ เพราะว่าเราต้องการสร้างแพทย์นักวิจัย
อ๋อแพทย์นักวิจัย
แพทย์นักวิจัยนะเพราะว่า
ครับ
หลักสูตรแต่ละหลักสูตรที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์เราคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์นอกจากใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยตอบโจทย์ของประเทศแล้วเนี่ยเราต้องการ
ครับ
สร้างแพทย์ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าแพทย์ทั่วไป
ไม่ใช่แพทย์รักษาธรรมดาแล้ว
นอกจากการรักษาเนื่องจากเราเห็นว่าการรักษาสำคัญนะฮะเป็นพื้นฐานที่แพทย์จะต้องมีแต่ว่าถ้าน้องมีความสามารถทางด้านวิจัยร่วมด้วยเนี่ยการสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยหรือสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันจะช่วยรักษาช่วยป้องกันช่วยส่งเสริมสุขภาพของประชาชนได้อีกเยอะเลย
ครับ ฮะ ครับผม
นะครับดังนั้น
หลักสูตรนี้เลย7 ปี
หลักสูตรนี้เลยเรียน7ปีครับหลักสูตรแพทยศาสตร์หลักสูตรใหม่เนี่ยเราพัฒนาร่วมกับ
ครับผม
UCL ประเทศ อังกฤษนะครับ University College London นะครับเดิมทีเนี่ยเรา พานักเรียนไปเรียนที่ UCL ที่ลอนดอนด้วยนะครับแต่ว่าในหลักสูตรพัฒนาใหม่อีกอันนึงเนี่ยเราขยายความครอบคลุมทำให้คือเนื่องจากการในหลักสูตรที่เป็นหลักสูตร7ปีของเดิมตอนนี้เราก็พัฒนามาเป็นเวอร์ชันที่2นะฮะเวอร์ชันแรกเนี่ยเราต้องการให้นักเรียนเราเนี่ยได้สัมผัสกับ
ครับ ครับ
งานวิจัยที่ สหราชอาณาจักรนะดังนั้น
ครับ
ตัวภาษาอังกฤษที่เรามันก็จะเป็น ปัจจัยที่สำคัญที่ต้องให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนที่นั่นได้ในปีที่4 คือหลักสูตรเราเนี่ยดีไซน์มาเป็นเราเรียกว่า3
ฮะ ครับ
1 แล้วก็3ก็คือมี early years เป็น3ปีแรกเราไม่เรียกว่า pre-clinic เหมือนกับที่
ทั่วๆไป
หลักสูตรแพทย์ทั่วๆไปเขาเรียก pre-clinic กับคลินิก
ครับ
pre-clinic คือเรียนวิชาพื้นฐาน anatomy physiology Biochemistry อะไรเงี้ยแยกเป็นวิชาวิชาไป
ครับ
นะครับแล้วก็ มีสอดแทรกวิชาแพทย์ในตอนชั้นปีประมาณปีที่2ปีที่3ในนั้นเขาก็จะไปเจอคนไข้ตอนปีที่4 5 6 นะครับของเราเรียกว่าเป็นหลักสูตรที่
ครับ
integrate เอาคลินิกเนี่ยลงมาข้างล่างเราเชิญอาจารย์จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ฮะ
นะฮะมาสอนนักเรียนตั้งแต่ปีที่1เลย
อ๋อ
ดังนั้นน้องจะเจอนักเรียนแพทย์เนี่ยเราจะเจอผู้ป่วยตั้งแต่วันแรกที่มาเรียนที่เรา
ครับ
เรียกว่าพยายามให้เจอคนไข้มี early clinical exposure
จะได้มีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจ
ฮะตั้งแต่ปีแรกที่เรียนนะแล้วก็น้องก็จะได้
ตั้งแต่แรกเลยครับ
ทบทวนประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า spiral curriculum คือว่าเรียนเรื่องง่ายๆก่อนแล้วก็เรียนเรื่องยากขึ้นยากขึ้น
และน้อง จะรักษาผู้ป่วยด้วยไหมครับอาจารย์ฮะ
น้องในปีแรกไม่ได้รักษาครับ
อ๋อไม่ได้รักษานะครับผมเป็นห่วงผู้ป่วยครับไม่ใช่อะไร
ใน ยังไม่ได้รักษาแต่ว่าน้องสามารถมีความสามารถในการ
อ่าอ่า
communication คุยกับคนไข้ได้มี
ครับครับ
เราสร้างความเห็นอกเห็นใจคนไข้ก็เหมือนกับที่ท่านอาจารย์จิรพรท่านอาจารย์ทัศนากล่าวนะเรา
ครับ
ดำเนินการภายใต้พระนามของทูลกระหม่อมดังนั้นแพทย์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แพทย์เราไม่ได้สร้างเพื่อส่งออกหรือว่าเอาไปรักษา
อืม
คนอื่นคนไกลนอกก็คือคนไทยของเราเองเราสร้างแพทย์ของประชาชนไทย
ครับ อืม อืม นี่เขาสร้างจิตวิญญาณความเป็นแพทย์ตั้งแต่ปีแรกเลยไม่ได้เอาแค่ความรู้อย่างเดียวครับครับครับ
นะฮะ ใช่ครับเราปลูกฝังตั้งแต่แรก ใช่ครับใช่ครับ ดังนั้น ของหลักสูตรแพทย์เราเนี่ยจะเป็นแพทย์นักวิจัยนะครับแล้วก็เรียน7 ปี
อืม
ปี1 2 3เนี่ยก็เจอคนไข้แล้วนะครับแล้วก็
อืมครับ
เราก็ดีไซน์หลักสูตรให้ ตอบโจทย์กับสังคมแพทย์เป็นแพทย์ที่ทันสมัยนะครับเราเรียกว่า
ครับ
CRA DOCTOR CRA DOCTOR CRA เนี่ยย่อมาจากจุฬาภรณ์ Royal Academy ก็เป็นชื่อย่อของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะเรานี่หมอของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ต่างกับหมอที่อื่นยังไงก็ต้องเป็นหมอที่เราให้
ครับ
definition ว่าเป็นหมอที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม
มีจิตอาสา
ครับ
นะครับต้องเข้าถึงชาวบ้านได้ต้องรู้จักชาวบ้านต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นหมอที่น่ารักนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองต้องมีความสามารถทางคลินิก
อืมครับ
นะทางมีทักษะทางคลินิกที่ดีคือก็คือเป็นแพทย์ที่เก่งเนี่ยจะต้องมีความรู้ดีมีทักษะในการปฏิบัติได้นะครับมีจรรยาบรรณแพทย์นะครับแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี
ครับ อืมอืม
นะ อันที่สามก็คือ จะต้องมี ความสามารถในการทำวิจัยได้ด้วยนะครับงานทำวิจัยแล้วก็ทำ
ครับ
innovation ได้ด้วย เราทราบว่าตอนนี้ AI ก็กำลังมาใช่ไหมครับแพทย์ของเราได้เรียน
ฮะ
AI ตั้งแต่ปีที่
โอ้
1นะครับก็ หวังว่าเมื่อเขาไปทำการวิจัยเนี่ยคนที่ชอบทางคอมพิวเตอร์เขาอาจจะสามารถ develop AI ทางการแพทย์ขึ้นมาได้ด้วย ตั้งแต่ปีที่
ครับ
4 ยังไม่จบ ก็สามารถ
ใช้เทคโนโลยีตรงนี้พัฒนา
ใช้เทคโนโลยีนี้ได้
ทำงานวิจัยได้ด้วยครับ
นะครับ 1 2 3ไปแล้วนะฮะปีที่4เนี่ยเป็นปี research เป็นปีที่เรา ให้น้องไปทำ research ทั้งปีเลยนะฮะทั้งปีเลย
อืม อืม
ถ้าเป็นหลักสูตรเก่าทำที่ UCL ถ้าหลักสูตรใหม่เนี่ยเราจะร่วมกับ4สถาบัน ก็คือของวิทยาลัยแพทย์เนี่ยเรามีหลักสูตร digital health หมายความว่าเป็น หลักสูตรสุขภาพดิจิทัล
ครับครับ
นะครับ เป็นหลักสูตรปริญญาโท แล้วก็อันกับมหิดลนะก็มีกับวิทยาการการจัดการเป็น health management แล้วก็เป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์การกีฬา การเรียกว่า เกี่ยวกับการแพทย์ทางการกีฬา
ครับ
นะครับ แล้วก็ทาง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
Data Science เป็นเรื่องของข้อมูลสุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็ Computer Science
อืมอืม
แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นร่วมกับทาง บัณฑิต สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ก็เป็นเรื่องของ
ครับ
Drug Discovery นะครับคือการค้นพบยาใหม่ๆ
อืมอืม ครับครับ
นะครับก็น้องในหลักสูตร
เลือกวิจัยได้เลยใช่ไหมฮะ
ใหม่ที่ถ้าน้องจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่เราจบแพทย์พบแล้วเนี่ยเลยถ้าน้องเก็บหลัก requirement ครบก็จะได้เป็นจะได้ปริญญาโทอีกปริญญาหนึ่งจะเป็นหลักสูตรที่ได้สองปริญญา
หมายถึงใน7 ปีนี้
ใน7 ปี
ครับผมปริญญาที่สองคือไม่ใช่แพทย์ละ
ครับ ปริญญาที่สองคือเป็นปริญญาโทไม่ใช่แพทย์ฮะปริญญาแรกคือ
อ่า
MD ก็คือแพทยศาสตร์บัณฑิต
ครับ ครับ
นะปริญญาที่สองเป็น Master Degree
อ๋อครับ
ครับ Master Degree แต่ต้องเก็บครบนะฮะถ้าเก็บไม่ครบหลังจากจบไปแล้วเนี่ย น้องน้องไปเก็บต่ออีกนิดนึงก็ไปรับปริญญาโทได้
อ๋อครับผม
คือในปีที่4เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ว่าต้องเรียนให้ผ่าน
อืม
คือทำโปรเจกต์ให้ครบ แต่ว่าอาจจะยังขาด thesis ขาดอะไรถ้า publication
คุณสมบัติงานวิจัยสำหรับปริญญาโท
ครับตรงนั้นถ้าเกิดยังขาดตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยนั้นๆเนี่ย
ครับ ก็ไปเพิ่มเติมได้
ก็ไปเพิ่มตอนหลัง
ครับครับ
ครับแต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะ จบครบได้ใน 4 ปี
โอ้ที่นี่มีงานวิจัยให้วิจัยอีกเพียบเลย
ครับ ครับ
มีอาจารย์หมอที่พร้อมจะเอาน้องๆไปสู่กระบวนการงานวิจัยและเราเป็นทีมงานที่มีคุณภาพได้ด้วยนะฮะครับ
ครับ อีกหลักสูตรหนึ่งเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพครับ
ครับ
ก็เป็นหลักสูตรแรกเหมือนกันที่เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ฮะ
มจธนะฮะที่บางมด เป็นหลักสูตรที่เรา integrate ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เราร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
ก็ทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยในการ เขียนโปรแกรม นี้เราพบว่า พวกโปรแกรมเมอร์ต่างๆ หรือว่าคนที่ดูทางด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยเขามักจะ ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ครับ
ก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องบางทีโปรแกรมเมอร์กับหมอ
คือ engineer กับหมออะทำงานร่วมกันก็จะลำบากหน่อย
ใช่ ครับ เรา ก็เอาสองศาสตร์นี้มารวมกัน
กลายเป็นอยู่ในคนคนเดียว
กลายเป็นคนคนเดียวกันเขาสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพเขาสามารถเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลที่สร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาได้นะครับสามารถ
ครับ ฮะฮะ
ทำ AI ได้สามารถดีลกับBig Data ได้
ครับ
นะครับก็ในอนาคตเนี่ยความสามารถทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นความสามารถที่จำเป็นสำหรับทุกคนทุกคนต้องมีความสามารถในการอาจจะต้องมีความสามารถในการเขียนโปรแกรมในการใช้ AI
อืมอืม
นะครับในการนำสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ใช้คือมนุษย์เราแข่งกับ AI เนี่ยคงจะแข่งไม่ได้
ครับ
แต่ว่าเราสามารถให้เขามาเป็นที่ปรึกษาเรา
ต้องใช้มัน ครับ
อาจจะมี AI หลายๆตัวอยู่ข้างๆตัวนะฮะแล้วก็
ฮะฮะ
สามารถดีไซน์งานออกมาได้เร็วมากนะฮะนะใช้เขาให้เหมือนเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเราใช้
ครับ
อุปกรณ์ที่ทันสมัย
อืมอืม
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ไปทำงานละเอียดแข่งกับเขาหรือไปทำงานที่เป็นความเร็วแข่งกับเขาเนี่ยเราคง
ครับ
ทำไม่ได้
ฮะ
ครับก็
นี่อาจารย์จะผลิตยอดมนุษย์แล้วนะครับ
เป็น
ใช่ไหมฮะเขาเป็นได้ทุกอย่างเลยตอนนี้
คือ วิสัยทัศน์ของ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์คือเราเป็นผู้ให้
ฮะ
นี่คือตามพระปณิธานผู้พัฒนานะฮะแล้วก็ผู้รักษาแห่งอนาคต
ครับ โอ
เรามี motto แบบนั้นเป็น
้ ครับ
the giver the inventor and the doctor of the future
โอ้โห
นะครับ
ปรบมือสิครับน้องๆโอ้โห
ครับ
สุดยอดนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
มีแค่นี้เหรออาจารย์
สองหลักสูตรหลักสูตรปริญญาตรีมีสองหลักสูตร
เจ็ด ครับผม
ก็จะมีหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกอยู่ด้วย
หลักสูตรหลังนี่ต้องเรียนกี่ปีฮะ7 ปีเหมือนกันไหมครับ
หลักสูตรอันหลังใช่ไหมฮะวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพเรียน4ปีครับ
ครับ อ๋อ4 ปี
เรียน4ปีเรียนร่วมกันกับที่มจธ.แล้วก็มาเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพที่เราคอมพิวเตอร์ที่นู่นเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพที่เรา
ครับ ครับ บอกเลยว่าHealth Tech นะครับในอนาคตเนี่ยมีความจำเป็นและสำคัญมากจริงๆนะครับประเทศไทยยังห่างไกลจริงๆเราพยายามเอา Health Tech เนี่ยเข้ามาช่วยในกระบวนการนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถลง deep down ไปถึงรายบุคคลได้อย่างแท้จริงแบบเนี้ยแหละก็จะเป็นประโยชน์ในการเอามาต่อยอดในอนาคต ไม่อาจารย์จะไปเมืองจีนด้วยไหมครับไม่มีไปเรียนรู้กับเมืองจีนที่ Health Tech เขาไปไกลมาก
เราน่าจะมีความร่วมมือกับทางต่างประเทศหลาย เรามี MOU กับหลายๆที่อยู่ครับ
อ๋อครับ ครับครับครับ
เราก็คิดว่าถ้าเกิดมันการทำงานร่วมกันคือการทำงานข้ามศาสตร์เนี่ยอันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่มาในอนาคตแน่นอน
อืมครับ
การ ส่งเสริมป้องกันโรคมากกว่าการรักษาเนี่ยอันนี้มาแน่นอนฮะแล้วก็การใช้
ครับ
AI การทำงานร่วมกับสถาบันในระดับ international เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำ
ใช่ฮะก็
นะ ทั้ง สองคำก็ต่างเสริมความเข้มแข็งซึ่งกันและกัน
ครับผม
ครับ
น่าสนใจจริงๆนะครับน่าสนใจไม่แพ้กันเลย3ท่านได้นะขอบคุณมากครับอาจารย์วิสุทธิ์ครับ
ขอบคุณครับ